안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงแล้วก็อัปเดตนี่เลยยอดอัลบั้มนะครับของ Kiss of Life ล่าสุดในตอนนี้เนี่ยยอดอัลบั้มเนี่ยอัพขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่เราได้ทำคลิปแล้วก็ร่วมยินดีกับสาวๆ Kiss of Life ทั้ง สี่ คนที่ยอดขายเนี่ยทะลุ ห้าพัน อัลบั้มไปได้ ครั้งนี้ต้องฉลองใหม่ให้กับทั้ง สี่ สาวแล้วนะครับเพราะว่า Kiss of Life นั้นเนี่ยสามารถทำยอดอัลบั้มอัลบั้มเดบิวต์เนี่ยยอดขายทะลุ หมื่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง จากที่ในตอนแรกเนี่ยแฟนๆลุ้นกันมากๆนะครับตอนนี้คือไม่ต้องลุ้นแล้ว ยอดทะลุ หมื่น มาได้แบบสวยๆเลิศๆกันเลย ขายได้ทะลุ หมื่น อัลบั้มบน Hanteo เรียบร้อยนะครับสำหรับอัลบั้มเดบิวต์นี้เพลงดีเพลงดังปังๆมากๆเลยนะครับ เพลงของทั้งสี่สาวเนี่ยแฟนๆบอกว่าอัลบั้มนี้คือถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่ซื้อไป ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเดบิวต์มาได้เพียงไม่นานนะครับแต่ยอดขายนั้นก็ทะลุ หมื่น ไปแล้วแฟนๆเนี่ยลุ้นกันมากๆเลยว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับจะสามารถคว้ายอดขายเนี่ยไปได้เท่าไหร่กัน บางคนก็บอกว่าน่าจะทะลุ สองหมื่น แน่นอน เพราะว่ายอดเนี่ยยังดีขึ้นเรื่อยๆ และก็มีแฟนๆใหม่ๆเนี่ยที่โดนตกเข้ามาสั่งซื้ออัลบั้มกันเพิ่มอีกไม่น้อยเลยทีเดียว และนี่นะครับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมาจากค่ายเล็ก แต่ว่ายอดขายกลับดีขนาดนี้แฟนๆบอกว่า comeback ครั้งต่อไปจะต้องสถิติเดิมเนี่ยโดนทุบไปแล้วแน่นอน ที่สำคัญเลยก็คือ Kiss of Life เนี่ยมาดีมากๆ ทั้งกระแสของ member เดี่ยว ทั้งกระแสของตัววง กระแสของตัวเพลงด้วย เรียกได้ว่าตั้งใจทำยังไงมาเนี่ยก็สามารถขายแฟนคลับได้ทั้ง สี่ คนเลยนะครับด้วยความที่ หนึ่ง แล้วตัว member ทั้ง สี่ คนนั้นเนี่ยน่าดึงดูดมากๆ น่าสนใจสุดๆ รวมไปถึงตัวเพลงที่ดี ไม่ใช่เพียงแค่เพลงเดบิวต์แต่ว่าทุกเพลงในอัลบั้มเลยด้วย ยิ่งทำให้แฟนคลับรู้สึกว่าซื้อแล้วคุ้มนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยแฟนเพลงชอบเพลงปุ๊บก็เลยซื้อสะสมเก็บไว้ เพราะว่ามันคุ้มทั้งอัลบั้มอย่างที่ได้บอกไป ดังนั้นเนี่ยยอดขายก็เลยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับ ทุกคนคิดว่ายอดขายของ Kiss of Life เนี่ยจะสามารถทะลุ สองหมื่น ได้หรือเปล่า มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ มาเดาๆกัน แต่ที่แน่ๆเราเชื่อว่า Kiss of Life กับยอดขาย สองหมื่น เนี่ยไม่เป็นเรื่องยากแน่นอนนะครับ ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับสี่สาวกันเยอะๆ วงนี้เนี่ยมีเด็กไทยด้วยนะครับ นั่นก็คือนัตตี้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยแฟนไทยเนี่ยช่วยอุดหนุนแล้วก็ support นัตตี้กันเยอะมากๆ เพราะว่ารอมานานแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ยอดขายเรามาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันแล้วนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Kiss of Life อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับยอดขายต่อไปที่แฟนๆตั้งเป้าไว้ว่า สองหมื่น ยังไงก็ถึงแน่นอนทุกคนคิดยังไงกันบ้างนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง